ก่อไฟนะครับ เตรียมจีพริก จีหอม จีกระเทียมตำน้ำพริก แล้วก็จี้ข้าวจี้ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆนะครับ ต้อนรับลมหนาว หัวงาเริ่มหอมได้ที่แล้วครับ คั่วงาหรืองาคั่วนั่นเอง อันนี้ก็คือเมล็ดงาขาวนั่นแหละพี่น้อง โอ้ยหอมขนาดครับ เข้ากันขนาดเด้นี่กับซุปบักหมี่ซุปบักเขือซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ก็เข้าครับ ขัวงาซุปบักแตงอีกอันหนึ่ง แล้วก็มาโขลกนะครับ โขลกยาวด้วยครับพี่น้องตำแค่พอบุบครับนี่ ต้องมุนแห้งดอก จะได้มีรสสัมผัสของในงา พอแล้ว อันนี้เป็นบักหมี่ที่ต้มแล้วนะครับ พี่น้องต้มสุกมาแล้ว พวกเขาต้มขายนี่เขาสิใส่ปูนขาวนะครับ เพื่อให้มันเป็นสีนี่ เพื่อบ่ให้มันดำ เราก็เอามาตำเลย โอ้ซื้อมาสองถุงนึกว่ามันสิบ่หลายครับ เอาไหมหั่นออกเป็นชิ้นแบบนี้นะครับสิได้ตำง่าย เต็มโคกเลย อันนี้เฮ็ดหยัง น้ำพริกปลาทู
เออ แทนทอดก่อนให้มันกรอบๆนิดหน่อยหนังกรอบๆจริงๆครับครับ
น้ำพริกปลาทูเอาแบบแห้งๆเด้อ
จัดไป
ห้ามมั่วเด้อ
บ่มั่ว
ผมก็ยังคิดว่าบ่อันนี้ได้เหรอ
โอ้สุดยอดเลยตัวนี้ น้ำพริกปลาทู ตามมาแล้วครับ โอ้ได้ยางหลายเลย เดี๋ยวเราสิมาป่นกัน เดี๋ยวสิมาซุปกันบัดนี้
ใช่นมเลือด
มื้อนี้สิเฮ็ดแบบทางลัด แบบทางลัดก็คือเราบ่ได้ตำป่นตำหยังนะครับเราซื้อป่นมาเลยถุงหนึ่ง บักหมี่ก็ต้มแล้ว เทป่นลงไปเลย นี่ อันนี้เป็นป่นปลาทู
บ่รู้ประเดี๋ยว
อืมเราใส่ปลาร้ามาแล้ว ใส่ปลาแดกมาแล้ว เอาออกบัดนี้
เขายังได้อยากได้หยังเขาจึงตื้มเอา
ป่นบ่ค่อยนัวนะครับ มันอาจสินัวอยู่แหละแต่ว่าบักหมี่เฮาหลาย
แม่น
เขาซื้อป่นมาถุงเดียว
กะผิดเนาะ
ต้องไปปรุงเพิ่มอ่ะ
เอา
ใส่เข้าไปยายสู้
เอาใส่หลายแซ่บหลายเด้อนี่เด้อแล้วแต่ผู้มักเด้อ
เฮ้ย เอาน้ำปลามาไหม
เนี่ย
ยืด
พอ
พอสิตำ
อันนี้ยังนี่
ง่าขวดที่ค่อยโขกไว้เด้ที่ค่อยตำไว้เด้
โอ้โหนี่
ใส่ไป ตำไปพร้อมรสจังหอม
อืม
ใส่เครื่องหนึ่งซุปนี่ไปห้อยหนา
อันนี้เขาเรียกว่าอวัยวะเพศของช้างแก่นะครับ
ซุปนั้นเอาไปห้อยหนา
ส่วน
จับโคกไว้ให้นายจักมือนะ
เดี๋ยว
เปิดแฟลชหรือบ่หรือแฟลชบ่ออกบ่
บอกบอกมันมันมันได้อยู่ มันแจ้งอยู่ ไอ้ที่ใส่ก่อนหน้านี้คือเป็นส่วนหนึ่งของช้างนะครับ งา
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซุปขนุนหรือซุปบะหมี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือ หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ โรยขัวง่าลงไปอีก ขัวในง่า ได้สองถ้วยนะครับ อีกถ้วยหนึ่งสิเก็บใส่ตู้เย็นไปกินมื้ออื่น เพราะว่าซุปบะหมี่นี่พี่น้อง บูดเร็วขนาด ที่จริงต้องมีสะระแหน่นะครับ อันนี้เอาเข้าตู้เย็นไปกินครับ อันนี้กินมื้อแลง เดี๋ยวสิจี้เขาจี ไป ได้เวลา มาเรียงคิวเข้ามา
เอาร้อย
แต่แต่ ร้อยเคดี เจิด เคดี เจิด สมุนนะครับ ทีมงานเฝ้าไร่ สุมไฟไล่ยุง อากาศกำลังหนาวครับ อยู่ตรงไร่นาสู้ที่มวกเหล็กนี่ กลางคืนก็สิประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศานะครับพี่น้อง ว่ามีไฟไฟไฟลุกขึ้น
สุขเวลาเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุข ปลดเปลื้องทุกข์และความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ ไฟมันลุกไฟมันร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟมันลุกจะร้อนเพียงไหน
พักหนึ่งบ่นี่หนึ่งพักวะ โอ้ เปิดบ่ได้ ร่วมพักเลยบ่เนี่ย
บ่ล่ะมีแต่นี่นะ
พักหยังกวางตุ้ง
เอ่อเขาเอิ้นผักกาดซ้อมน่ะบ้านเขาเอิ้น
เออ
ผักกาดแอบดู
อันนี้สิเฮ็ดไอ้น้ำพริกปลาทูนะครับ แจ่วปลาทูแห้ง เราจะทาไข่แล้วนะครับ ค่อยๆทานะครับ
ข้าวมันเหนื่อย
โอ้ขวมซะเนาะ
ยัง
โอ้ร้อน โอ้ยฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนขนาด ได้บรรยากาศครับ สุดยอดเลยพี่น้อง โห เอาล่างหนาวเลย ลมหนาวมาแล้ว โอ้ แต่เฮ็ดขายกับบ่เฮ็ดดีปะนี่พุ่นละ แต่เฮ็ดขายเขาใส่แป้งฟูนะครับแล้วก็เลือกเอาแต่ไข่แดง บางเจ้าก็ปั้นแครอทบางเจ้าก็ใส่สีเข้าไปนำ มันญี่ปุ่นก็ใส่ได้นะครับพวกมะละกอสุกพวกบักฮุงสุกบักฮุงเฮิมเนี่ย ปั้นเข้าไปเพื่อให้มันได้สี แล้วก็ใส่ แป้งใส่ผงฟูเพื่อให้มันจับตัวนะครับ เวลาเฮ็ดขาย แต่ก็บ่มีเจ้าใดบอกเคล็ดลับนะครับ
เบิ่งนะครับเป็นสะอ่อนเนาะ
โอ้ย
ปาด
อยากให้กลิ่นหอมออกนอกจอเด้
โทรศัพท์อันใดยามใดมันสิมีกินวะ
เออ ต่อไปสิพัฒนาให้มีกลิ่นอยู่
อืม
โหลดแอปมาแล้วได้กินทันทีเลย
บ่แล้ว
โอ้
โอ้ยสะอ่อนเนาะนั่นน่ะ หาไข่เหลืองๆหอมๆบรรยากาศอากาศเย็นๆเนาะช่วงนี้ อันนี้อยู่มวกเหล็ก
โอ้
มาโถ โอ้ยเนาะ น้องเอ้ยสะอ่อนเด้อ
โอเค
โอ้ ปาด เอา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 อย่าไปตำอย่างอื่นได้บ่ดิ
เอาบูนบูนบูน
เอาได้เอาได้ไทยอีกบ่
บอมันถูกแห้งแล้ว มันออกทางแข็งแล้วเอาเอาปีนปีนปีนตรงนี้นะ
เดี๋ยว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 เอ้ยจะ อึ๊บ จึ๊บ โอ้ย ห่อนเนาะ ขึ้นซื้อคำว่าไฟนี่มันห่อนอีหลีเนาะ โอ้ย
เฮ็ดจั่งซี้ยังบ่เปลืองไข่
ปวดอีหลี เออ เห็นละ ผู้เฒ่าเพิ่นก็พาเฮ็ด เอา
ข่อยพ้นเฒ่า
การบักยม
ข่อยจำผู้เฒ่ามา
เออ มันสิเฒ่าไปเรื่อยล่ะจั่งใดก็ปีใหม่แล้วมันสิเฒ่าอีกอยู่เดะ
ปีใหม่นี่ก็สี่สิบเอ็ดละ
ป๊าด ข้อยเซาจำอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้ว อืม
อ๋อ พริกอันนี้อีกพริกเอาทางนี้ลงไหมเอาอีก
เอา
ก่อนรับแขกก่อนนะวันนี้มีแขกมาหานะครับเจ้าของร้านอาหารเบาไทย
หมายผู้มาเยือนนะครับ
โอ้ เข่าตา ดอกเกลือมันหล่น โอเคละ
โอ้
พี่น้องสีอิสา
เอา ทำนี้เด้อ
อันนี้มีแขกมาเยือนนะครับ สวัสดีพี่จี๊ดครับ
สวัสดีจ้าโอ้ขอกี้แซ่บ
เจ้าของร้านว่าวไทย สามสิบเจ็ด ปีที่อยู่คู่กับอำเภอมวกเหล็กมานะครับ
ค่ะ
หลายผมเบาหลายโพดบอครับ
เป็นอยู่ดนโพด อยู่ดนโพด
อยู่โดนโพด
และก็จะอยู่คู่พี่น้องมวกเหล็กตลอดไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่จี๊ดไปเอากับเขามาฝากนะครับ
นี่เป็นหยังเนี่ย
ซุปปักมือ
อันนี้ซุปบะหมี่ครับ
ปาด
ซุปบะหมี่อันนี้ ลาบเนื้อ หมูทุบ แล้วก็ข้าวจีท่าไข่
แซ่บ
กี่กาวน้ำเนี่ย ครับครับ
ก่อนนะ
โอ้อันนี้สุดยอด ป่นปลาทู
เป็นสักพักค่ะ
เข้าแล้ว
คนตามคลิปเขาเป็นแสนเลย
อืมจัง
อืม
จังแสบเลย
เอานี่เป็นหยัง
ห้อยขาครับ
แกงกระดูกหมู โอ้เจ๊ถึงไหมคะเนี่ย
มัสมั่นบ่นะ
อืมอะไรถึงค่ะหนูหนูอยากกินจากข้าวจี่ ข้าวจี่อร่อยมาก
กี่เข้ม
ค่ะมีอย่างเจียวบองตุ๋ย
โห เจ้าคือเฮ็ดได้เป็นตาแซ่บแต่ว่า
ไปกับใครล่ะคะงานที่คุณ
ไปคนเดียวค่ะ
ว่า
ไป
ค่ะ
เก่งฮะ
กลับบ้านหนูก็กลับคนเดียวค่ะนั่นเลย
มาแล้ว น้ำพริกปลาท
หนูชินกับการเดินทางคนเดียว
ู พี่เจี๊ยดอันนี้สำหรับรับแขกทั้งใหญ่ทั้งเงาอะ
ขอบคุณค่ะว้าวแบบจะ ขอบคุณค่ะ
ไม่อ้วนซิแม่แน่ล่ะ
ว้าว
ฮะ
เดี๋ยวได้ล่ะรับบ่
อืมมันตรงที่
ว้า
จัง
วอยู่เป็นนี่ว่ะ